เตือนแล้วเตือนอีกนะคะ เรื่องของการส่องเฟซ ดื้อกันจังเลยนะคะ น้องๆสาวๆหลายคนก็ยังส่องเนาะ มันเป็นสัญชาตญาณอะครูเข้าใจ มันเป็นสัญชาตญาณของผู้หญิง ฉันต้องรู้ ฉันต้องเห็น เหมือนอะไรนะ ผู้หญิงอยากรู้ ราย รายการอะไรนะ รายการผู้หญิงอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงเป็นเพศที่อยากรู้อะ ทั้งๆที่รู้ด้วยนะว่ารู้แล้วไม่มีประโยชน์ ทั้งๆที่รู้แล้วด้วยนะว่ารู้แล้วมันจะเจ็บใจ รู้แล้วมันจะเจ็บแค้น แต่หนูก็ยังอยากรู้อยู่ดี นึกออกไหม แต่ แต่ แต่จริงๆอะ ส่วนตัวครูอะ การรู้ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีแต่ทำให้แย่ลงกับแย่ลงค่ะ บางคนบอก อ้าว ครูคะ ครูไม่เคยได้ยินเหรอ อะไรนะ รู้เขารู้เรา ลบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แล้วหนูจะลบกับใคร หนูจะชนะใคร นะ ชนะคนที่ผิดศีลข้อสาม นะ สามีเราก็ดีแย่เลย หน้าชิงกันมาแย่เลย นะ คือเรา เอาจริงๆนะ ครูอะเสียดายมาก รู้สึกว่าเมียหลวงบางคนอะมีคุณค่า เป็นผู้หญิงดี เอ่อ รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ ไหนๆก็มีคุณค่าแล้ว ต้องมีคุณค่าให้ตลอดสิลูก บางทีการที่เราไปส่องไปลบราฆ่าฟันอะเขานะ เอาจริงๆนะ อย่างก็เราลดตัวลงไปเท่าเขาอะนะ ไปรู้ไปเห็นไปอะไร แล้วบางทีเนี่ยเมียน้อยรู้ รู้เราไปส่อง เขาก็จะยั่วเราค่ะ นึกภาพออกไหม เขาจะยั่วเราส่งรูปส่งอะไรมาแล้วบางทีเป็นประโยคแอป แอปสแตรก ประโยคแปลกๆให้เราตีความเอาเอง ในเมื่อใจเราเกลียดเขาอยู่แล้ว ชิงชังเขาอยู่แล้ว เขาพิมพ์อะไรเราก็นึกว่าเขาด่าเรา รู้ได้ไง เขาอาจจะ เขาอาจจะมีโจทย์หลายคน อาจจะไม่ใช่เราคนเดียว เขาอาจจะไปนอนกับสามีคนอื่นอีก เจ็ดแปด คน อีก อีก สี่ห้า คน เขาอาจจะมีผู้หญิง สี่ห้า คนที่ดิ้นอยู่ อาจจะไม่ใช่คุณคนเดียวก็ได้ ครูไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้ไม่ได้ประชดนะ เมียน้อยหลายคน ผู้หญิงหลายคนเป็นมือที่สามเนี่ย บางคนเป็นเมียน้อยมืออาชีพ รู้จักคำว่าเมียน้อยมืออาชีพไหม คือเขาไม่ได้เป็นเมียน้อยผู้ชายคนเดียว เขาเป็นเมียเก็บ เมียเก็บของ เอ่อ นักการเมืองชั้นผู้ใหญ่ เอ่อ เมียเก็บของเจ้าของธุรกิจ คือเขามีผู้ชายสปอนเซอร์เขาหลายคนน่ะ อ้อ แล้วเวลาเขาโพสต์เนี่ย บางทีเขาก็จะโพสต์ด่าลอยๆ เขาใช้วิธีด่าลอยๆ เพราะเขารู้ว่าเขามีศัตรูเยอะ เขามีโจทย์เยอะ โจทย์ก็คือใคร เมียหลวงของแต่ละคนไง เมียหลวงของนักการเมืองคนนี้ อ่า เมียหลวงคน เขาจะมี เขาก็แบบพิมพ์อะไรลอยๆ ด่า แอบสแตรก เอา แล้วเราไปดูปั๊บ เราไง เจ็บ มันด่าเราแน่เลยเปล่า มันมีผู้หญิงกรี๊ดอยู่ สี่ห้า คน คุณเป็นหนึ่งในนั้น อืม เพื่อ เพื่อก่อนนะ บางทีมันก็จะยั่ว พิมพ์อะไรแปลกๆ ให้เรามานั่งดูมันหมายความว่ายังไง อ่ะ เยอะ บางคนนะ เฮ้ย เมียน้อยโพสต์เพลง เพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาอะไร ขอโทษนะ เอาเวลาไปทำมาหากินเถอะ นะ แล้วหนูไปดูอ่ะ มันจะเครียด และโอเค อันนี้ครูครูครูไม่นับ เอ่อ คนที่ คนที่ เอ่อ ไม่มีอะไรทำ คือบางคนก็ไม่มีอะไรทำจริงนะ เออ แบบเป็นแม่บ้าน ซักผ้าหุงข้าวทำเสร็จแล้วเอานั่งดู คือแต่บางคนดู ดูเพราะอยากดู ดูเพราะว่าแบบอยากติดตามอ่ะ เออ บางทีครูก็ยังพูดประชด ครูทำประชดมาหลายคลิปแล้วนะ เออ ประชดเมียหลวงนั่นแหละ เป็น เอฟ ซี เขาเหรอ เมียหลวงบางคนทำตัวเหมือน เอฟ ซี เมียน้อย อืม ดูทั้งวันเช้าขึ้นมาเปิดดูเมียน้อยก่อนเลย จริงๆ และเมียน้อยบางคนก็ทำเหมือนเป็น เอฟ ซี เมียหลวง ดูเหมือนกัน นั่งดูกันไปกันมา เอาจริงสนิทกันขนาดนั้นก็พากันไปช้อปปิ้งเดินในห้างด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปเลยปะ ถ้าจะสนิทกันขนาดนั้น เอาจริงๆนะ บางทีครูครูพูดประชดจริงนะ ถ้าคุณจะสนิทกันขนาดนั้น ดูกันขนาดนั้น โพสต์กันไป บางทีโพสต์แขวะกันไปแขวะกันมา ด่าลอยๆ ด่ากันไปด่ากันมา นะ นัดเจอกันเลยไปกินข้าวกันเลยนะ จะจะสนิทกันขนาดนั้นน่ะ จะไปให้ คือคนกลางเนี่ยคือตัวแสบ ผู้ชายมากๆ ผู้ชายไม่รู้จักพอ ผู้ชายไม่ซื่อสัตย์เนี่ยทำให้ผู้หญิงสองคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ต้องมานั่งเกลียดกันน่ะ แล้วเราก็ไปให้เขาปั่นหัว เราก็ไปเกลียดกันนะ คนที่เราจะเกลียดคือคนกลาง ถ้าผู้ชายไม่นอกใจ ผู้หญิงมือที่สามไม่สามารถเป็นเมียน้อยได้ ไม่สามารถเป็นกิ๊กได้ นึกภาพออกยัง อืม ถ้าผู้ชายไม่นอกใจ ต่ออ่ะสมมติ สมมติว่าสามีคุณหล่อเหลือเกิน หล่อตะโกน หล่อเหมือนณเดชน์เนี้ย เดินไปไหนผู้หญิงเหลียวมองผู้ไหน เดินไปไหนผู้หญิงก็ชอบ สมมุตินะ แต่ถ้าสามีคุณมีความซื่อสัตย์สักอย่าง ผู้หญิงก็ได้แต่มอง เป็นเมียน้อยไม่ได้ เป็นกิ๊กไม่ได้ เป็นมือที่สามไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ ไม่ต้องไปยุ่งกับเมียน้อย ไม่ต้องไปส่องหรอก เวลามันจะบอกเมียน้อยเองว่า ไม่น่ามาเสียเวลากับผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวผู้ชาย เดี๋ยวสามีเราก็ไปเปลี่ยนเมียน้อยคนใหม่ เขา เขาก็ผู้ชายที่มีเมียน้อยส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเมียน้อยไปเรื่อยๆ คนนึงประมาณประจำการประมาณ สองสาม แล้วแต่ แล้วแต่ความถูกโฉลกในหลายๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องบนเตียงค่ะ ถ้าเขาเสมอกัน เข้าขากันดีอาจจะอยู่ได้ห้าปี เจ็ดปี สิบปี อืม ถ้าเขาเข้าขากัน หรือบางทีผู้ชายอาจจะชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่ะ คนนี้สองปี สองปี มีอยู่เคสนึงที่ครูเคยเล่าให้ฟังนะ ผู้ชายเปลี่ยนเมียน้อยทุกหกเดือน และวิธีที่ทุเรศมากๆนะ นะ เขาเวลาเขาเริ่มเบื่อเมียน้อย เขาจะไปบอกเมีย เขาจะทำทิ้งแกล้งทิ้งหลักฐานอะไรบางอย่างให้เมียหลวงเจอ เพื่อให้เมียหลวงไปอาละวาดเมียน้อย แล้วก็ขู่ว่าจะฟ้อง แล้วให้เมียน้อย เมียน้อยถอยไปเอง แล้วเขาก็จะไปบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นบอกว่า เนี่ย เราเจอกันไม่ได้แล้วนะ เมียพี่รู้แล้วเมียพี่จะฟ้องชู้ อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็เลิกไป เสร็จแล้วไง มีเมียน้อยใหม่ เปลี่ยนรายใหม่ไปเรื่อยๆ นะคะ เฮ้ย อันนี้ครู ครูบอกได้เลยนะ มันเหนื่อยใจ มันเหนื่อยใจ อย่าไปส่องดีที่สุด เพราะฉะนั้นน่ะ เมียหลวงนะ ทำชีวิตตัวเองให้ดี ทำชีวิตตัวเองให้ดีพัฒนาตัวเองออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ร่าเริงสดใสแต่งตัวให้สวยถ้ามีหน้าที่การงานทำหน้าที่การงานให้ดีกว่าเดิมให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ให้ผู้ชายหน้าหม้อเขาละอายใจแบบมาเออไม่ไปสนใจแต่หม้อแต่ฉันสนใจพัฒนาตัวเอง เป็นแม่ที่ดีที่สุด กอดลูกรักลูกอย่ารักคนแบบนี้ถ้าไม่อยากรักมาสะกดจิตกับครูได้สะกดจิตให้ไม่รักคืออยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบอ่าอยู่กันตามหน้าที่ทำได้นะ ตัดภาพมาที่ ผู้หญิงที่ตัดสินใจจะเลิก อ่ะสมมติคุณตัดสินใจแล้วคุณไม่เอาแล้วคุณไม่อยากติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คุณอยากจะเลิกกับเขาจริงๆผู้หญิงหลายคนบอกว่าแล้วหนูจะ move on ยังไงแล้วหนูจะเลิกยังไงหนูเลิกไม่ได้หนูไม่มีทางเลิกได้ถ้าหนูยังนั่งส่องเขา ส่องเมียน้อยส่องสามีส่องเมียน้อยส่องสามีอุ้ยไอ้นี่มันสามีฉันโพสเพลงนี้อุ้ยอีเมียน้อยมันก็โพสเพลงนี้นี่มันส่งเพลงให้กันเราเพ้อเผลอจริงๆนะเอาพูดตรงๆนะบางทีเรามโนไปเองบางทีมันอยากฟังเพลงนั้นน่ะ เข้าใจป่ะเกิดสมมุติว่าเมียน้อยเปิดเพลงแล้วเอ้ยชอบเพลงนี้ว่ะเอ้ยเพลงนี้เพราะดี ก็อาจเขาอาจจะโพสเก็บเอาไว้ให้ฟังไว้ฟังซ้ำ เรามานั่งมโน หุยมันต้องโพสแล้วสามีเราก็อาจจะโพสเพลง หาเมียน้อยรู้ได้ไงสามีเราอาจจะโพสหาผู้หญิงอีกคนนึงก็ได้ สามีเราอาจจะมีผู้หญิงเต็มไปหมดก็ได้อาจจะมีสองคือ เอาจริงๆนะ พวกระบบเมียน้อย ระบบชู้อะ มันลองได้นอกใจแล้วอะ ส่วนใหญ่เท่าที่ครูได้ยินมานะถ้าครูอยู่ในวงการนี้ช่ำชองพอสมควรส่วนใหญ่มันไม่ได้ซื่อสัตย์อยู่แล้วไง สามีเราอ่ะไม่ซื่อสัตย์กับเรา ถามหน่อยเขาจะซื่อสัตย์กับเมียน้อยไหม อืมสมมติหนูชื่อ A เมียน้อยชื่อ B หนูคิดไหมว่าสามีไม่ซื่อสัตย์ต่อเราอ่ะเขาจะ ไปซื่อสัตย์ต่อ B เขาอาจจะมี C อาจจะมี D มี E มี F อาจจะมีอีกหลายคน เพราะว่ามันมันเริ่มต้นจากอะไรคะเริ่มต้นจากความไม่ซื่อสัตย์ไง นึกออกยังอืมเหมือนกันค่ะเมียน้อยก็เหมือนกัน ในเมื่อเขาเป็นเมียน้อยสามีเราได้ แล้วทำไมเขาจะเป็นเมียน้อยคนอื่นบ้างไม่ได้ เขาเป็นเมียเก็บสามีเราได้เขาอาจจะเป็นเมียเก็บ คนอื่นด้วย อาจจะเผลอๆอาจจะเป็นเจ้านายของสามีเราเราจะไม่รู้ได้ไงเพราะเมียเก็บมันต้องซ่อนถูกปะถ้าเขากล้าที่จะนอนกับสามีคนอื่น แล้วทำไมเขาจะต้องมาซื่อสัตย์กับสามีเราอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงบางคนนะ มีเอ่อเป็นเมียน้อยเขาแต่ตัวเองก็มีสามี และที่โหพีคสุดๆมีเคสหนึ่ง นะเมียหลวงบอกกับเมียน้อยว่า ถ้าแกไม่มาหยุดคุกคามฉันไม่มาหยุดยุ่งกับสามีฉันนะฉันจะไปฟ้องสามีเธอ รู้ไหมเมียน้อยว่าไง เชิญเลยฉันก็อยากให้มันรู้เหมือนกันว่าเจ็บปวดแค่ไหนเพราะมันก็มีเมียน้อยเหมือนกัน Oh my gosh Oh my gosh คุณฟังแล้วแบบหา อีกทีสิ ตอนนี้คุณฟังครั้งแรกคุณอีกทีสิเอาใหม่สิ เมียหลวง อดรน <laughs> อดรนทนไม่ไหว ขู่เมียน้อย จริงๆเมียหลวงไม่อยากไปยุ่งหรอกเมียหลวงเขาเป็นแบบ แต่พูดให้เมียน้อยแบบขู่เมียน้อยค่ะว่า ถ้าเธอไม่เลิกยุ่งกับสามีฉัน ฉันจะไปฟ้องสามีเธอคือเมียหลวงไปสืบไง ไปสืบมาได้ว่าเมียน้อยเนี่ยมีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่ ตัวเองเป็นเมียน้อยแต่ตัวเองก็มีสามีอยู่ คือพวกนี้พูดพูดตรงๆนะครูขอใช้คำพูดแรงๆตรงๆเลยนะ ก็คือพวกนี้ทั้งสามีของคุณและเมียน้อยเนี่ยมันสำซ้อน สำซ้อนคืออะไร มันนอนไปทั่ว ใช่ไหม เมียน้อยมาเป็นเมียน้อยสามีคุณ แต่ตัวเขาก็มีสามีของเขา ซึ่งยังอยู่ด้วยกันด้วย ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลิกกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเออ เออเป็นแม่ม่ายแล้วมาเจอไม่ ตัวเองก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนนะคะ ปรากฏว่า เมียน้อยท้าเมียหลวงบอกเอาเลยไปบอกสามีฉันเลย ฉันก็อยากให้มันมันก็รู้อยู่ละว่าตัวมันแล้วตัวมันเองอ่ะมันจะได้รู้ไงว่ามันทำอะไรกับฉันไว้ อีตัวสามีนะ ก็มีเมียน้อย ศีลไง เข้าใจยัง ศีลมันเสมอกันสามีของเมียน้อยอ่ะไอ้สามีเนี่ยมันก็มีเมียน้อยอีนี่ก็แก้แค้นสามีตัวเองด้วยการมีไปเป็นเมียน้อยคนอื่นมันทุเรศพอกันไงนี่คือเหตุผลที่ครูบอกผู้หญิงทุกคนนะว่าอย่าแก้แค้นด้วยการไปมีคนอื่นอ๋อเธอทำได้ฉันก็ทำได้เพราะมันคุณจะกลายเป็นคนที่อยู่ในเลเวลเดียวกับเขาเป็นพวกสามสอนหมดเลยอ๋อสามีฉันนอนกับคนอื่นดีฉันจะเอาคืนมันฉันจะไปนอนกับคนอื่นเหมือนกันถ้าอย่างนั้นแสดงว่าศีลหนูเสมอกันค่ะถ้าอย่างนั้นหนูจะไปด่าเขาทำไมล่ะไม่ต้องไปด่าเขาหรอกเพราะเราก็พอๆกับเขาถูกไหมคะเหมือนเราบอกเฮ้ยไอ้นี่ที่ขโมยงั้นกูขโมยมั่งอ้าวแล้วหนูจะว่าเขาได้ยังไงในเมื่อหนูก็ขโมยเข้าใจยังแล้วการล้างแค้นที่ดีที่สุดอย่าเอาคืนครูบอกผู้หญิงทุกคนเลยนะอย่าเอาคืนบางทีผู้หญิงบางคนจะแบบอาจจะพูดด้วยความแค้นอะเนาะแต่ครูหวังว่าคุณจะพูดด้วยความแค้นหวังว่าคุณคงไม่ทำจริงๆทำนองว่าถ้ามันทำได้ฉันก็ต้องทำบ้างมันมีชู้ได้ผู้ชายมีเมียน้อยได้ฉันก็จะมีผู้ชายอื่นบ้างเหมือนกันตาต่อตาฟันต่อฟันฟันอะไรล่ะลูกนะฟันปลอมนี่นะคะตาต่อตาฟันต่อฟันเท่ากับว่าหนูก็ลดเกรดไปเท่าเขาแล้วต่อไปหนูจะว่าเขาได้ยังไงล่ะเออใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไม่เอาไม่เอานะและถ้าหนูคิดว่าหนูจะเลิกหนูไม่หนูหนูจะเลิกจริงๆแล้วทำไมหนูออกมาไม่ได้หนูตัดใจไม่ได้เพราะหนูไปนั่งส่องไงอยากรู้อยากอะไรไปหมดเลยจริงๆถ้าเราจะเลิกสมมติเราตัดสินใจเลิกเราไม่อยากมีชีวิตแบบนี้เราอยากไปเจอรักแท้หรือไม่ก็ถ้าไม่เจอรักแท้ให้อยู่คนเดียวไปเลยแนะครูแนะนำถ้าหนูไม่เจอคนที่ดีจริงๆที่ไม่คนที่ไม่สามารถรักหนูคนเดียวได้นะคะคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อหนูจงอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขอย่างมีสง่าราศีมีสง่าราศีสักกว่าอีกนะและวิธีที่จะ move on ให้เร็วที่สุดหนูต้องบล็อกค่ะบล็อกหมดเลยนะทุกช่องทางเลยนะมันจะมีกี่แพลตฟอร์มเนี่ยหนูบล็อกให้หมดเลยรวมถึงล็อกบล็อกเบอร์โทรด้วยไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องติดต่อไม่ต้องอะไร ถ้าหนูทำแบบนี้ได้ แรก ๆ หนูจะรู้สึกอะไรมันหายไปในชีวิต อุ๊ย ตายแล้วคิดถึงเมียน้อย ฉันเคยส่องอยู่เรื่อยๆ ฉันคิดถึง คิด คิด คิดถึงมือที่สาม คิดถึง หนูไม่ต้องไปคิดถึง หาอย่างอื่นทำ พัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองมีชีวิต การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการทำชีวิตเราให้ดีกว่าเขา เอาชนะ การเอาชนะที่ดีที่สุดคือทำชีวิตเราให้ดีกว่า มีคุณภาพกว่า ไม่ได้แปลว่าต้องมีร้อยล้านพันล้าน อาจจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น รูปร่างดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ออกกำลังกาย เรียน เอ่อ เรียนต่อ สมมติเรา เรา เรา เราจบปริญญาตรี ต่อปริญญาโท แรกๆที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เรียนภาษา เรียนอะไรนะ ฝึกทักษะ ทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตเราดีขึ้น ไปเรียนเกี่ยวกับออนไลน์ เดี๋ยวนี้แม่ค้าออนไลน์เขาทำยังไงชีวิตจะเปิดพงเปิดเพจ เขียนบทความ ทำคอนเทนต์ ทำอะไรสร้างตัวตนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นทะยานขึ้นข้างบน แล้วปล่อยให้สองคนนั้นเขาก็นัวเนียอยู่อย่างเงี้ย เป็น เป็นอะไรอ่ะ นอนไปทั่วอย่างนั้นให้เขาสัมสอนของเขาต่อไป แต่เรามีชีวิตคล้ายๆว่าเรายกระดับตัวเองสูงขึ้นมา อยู่คนละเลเวล ถึงตรงนั้นเราจะไม่คิดถึงเขาเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้ว ที่ผ่านมาฉันไปทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันน่าจะออกมาตั้งนานแล้ว นึกออกไหม เออ เราออกมาได้หรอก ถ้าเรายังบล็อก เอา ถ้าเรายังไม่บล็อก ถ้าเรายังดูอยู่อะ จิตเราก็ภาวะ เอาเหมือนคนจะเลิกบุหรี่อะ แล้วเดินผ่านร้านบุหรี่ทุกวัน ทุกวันข้างบ้านขายเดินนะ เออ เคยสังเกตไหม อ่ะ สมมติคนจะเลิกอะไร คนจะเลิกเหล้าไง เวลาเขารู้ว่าข้างหน้ามีร้านขายเหล้า ทำไง เดิน เดินอ้อม บางคนเดินอ้อมไม่ยอมเดินผ่าน ถูกไหมคะ เราจะเลิกอะไรเราอย่าเอาตัวเข้าไป เพราะนั้นถ้าเราจะตัดใจเราไม่อยากคบกับคนอย่างนี้ เราอย่าไปส่อง ยิ่งส่องเราก็จะวนจิตเรา แล้วที่สำคัญมันเสียเวลาชีวิต เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองทำชีวิตให้ดีขึ้น แล้วเดินออกจากความสัมพันธ์เน่าๆนี้ซะ บล็อกให้หมดนะคะ ทุกแพลตฟอร์ม รวมถึงโทรศัพท์ด้วย ตัดการติดต่อทุกช่องทาง ไม่ติดต่อ no contact รับรอง move on ได้เร็ว และมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น อยู่คนเดียวอย่างสง่าราศี หรืออย่างน้อยถ้าจะเจอคนใหม่ ต้องเป็นคนที่คู่ควรกับเวลาและพลังงานในชีวิตของเราค่ะ อ่ะ ใครต้องการจะปรึกษาครูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาจองเวลากับครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะจ๊ะ